เวลา 13 นาฬิกา 50 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธี ยกช่อฟ้าอุโบสถ ณ วัดโปรดสัตว์ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับอุโบสถสร้างขึ้นเมื่อปี 2474 ต่อมาเมื่อปี 2550 กรมศิลปากรได้เข้าดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์วัดโปรดสัตว์เป็นครั้งแรก และเมื่อปี 2565 ได้จัดสรรงบประมาณบูรณะอุโบสถที่ทรุดโทรมเนื่องจากถูกน้ำท่วมขังเป็นประจำ โดยยึดรูปแบบสถาปัตยกรรมตามแบบดั้งเดิม คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2568 โอกาสนี้ทรงหล่อพระพุทธธรรมมิ่งมงคล รัตนโกติราช หรือหลวงพ่อโปรดสัตว์จำลอง ด้วยโลหะทองเหลืองขนาดหน้าตัก 32 นิ้ว สำหรับประดิษฐานในอุโบสถ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ปิดทองบูชาแทนหลวงพ่อโปรดสัตว์องค์จริง ซึ่งสันนิษฐานว่ามีอายุราว 331 ปี เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ วัดโปรดสัตว์เป็นวัดที่มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เคยเป็นสถานที่รับรองคณะราชทูตจากลังกา ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ครั้นเมื่อสิ้นกรุงศรีอยุธยา วัดแห่งนี้ถูกทิ้งร้าง จนกระทั่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวง วงศาธิราชสนิท ต้นราชสกุลสนิทวงศ์ได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 และได้รับการอุปถัมภ์จากราชสกุล สนิทวงศ์สืบมา ปัจจุบันมีพระสมุอำนาจจินตกวิ เป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา 5 รูป